สรุปผลการปฏิบัติงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาแห้ว ประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาแห้ว ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลนาแห้ว อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย ภายใต้การบริหารงานโดย นายฉัตรวุฒิ อิมชมชื่น ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านซ้าย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาแห้ว วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายฉัตรวุฒิ อิมชมชื่น ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านซ้าย รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาแห้ว มอบหมายให้นายอดุล โพตคาม ครูกศน ตำบล เข้าร่วมการประชุมเตรียมความพร้อมในการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมผีตาโขนชั้น สอง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเลยระหว่างวันที่ แปดถึงเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาแห้ว ดำเนินการจัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับนักศึกษาทั้ง สาม ระดับ ณ สนามสอบโรงเรียนบ้านเหล่ากหก สนามสอบโรงเรียนนาแห้ววิทยา และรับการนิเทศตรวจเยี่ยม การดำเนินการจัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเลยวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมการประชุมชี้แจงการดำเนินงานโครงการคลังความรู้เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ตลอดชีวิต
Thailand's soft power porta.
ปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมน้ำหมานชั้นหนึ่ง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเลยระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวณัฐยา ทิพยราชชัยพร ตำแหน่งครู ได้รับคำสั่งจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเลย ให้เข้าตรวจกระดาษคำตอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องปฏิบัติการตรวจกระดาษคำตอบ สถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมโครงการพัฒนาบรรณารักษ์ กรมส่งเสริม การเรียนรู้ สู่การออกแบบประสบการณ์การเรียนรู้ด้วย เอ ไอ เพื่อเรียนรู้ทุกที่ ทุกเวลา Anywhere Anytime ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมใบบุญแกรนด์โฮเทล อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลยวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมประชุมสัญจรครั้งที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้สถานศึกษาได้มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การพัฒนาการศึกษาและการขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษา ของกลุ่มสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกลุ่มภูธานี ติดตามและพัฒนาประสิทธิภาพในการจัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามลำดับ ณ ห้องประชุมอุ่นรักริมโขง อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมโครงการ D O L E Culture Kick Off Lens เพื่อประกาศและเปิดตัวค่านิยมองค์กร Lens ณ โรงแรมโกลเด้นบีชชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี